หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครูบาอาจารย์นะครับ กำลังช่วยกันซ่อมแซมกุฏิสงฆ์นะครับ เพื่อจะได้อยู่จำพรรษานะครับ ที่ห้องกรรมฐานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ ครูบาอาจารย์เมตตา มาแต่หลายสารทิศด้วยกันนะครับ มาร่วมสร้างบารมี แต่ว่าก่อนที่จะจำพรรษามีเวลาน้อยๆ นะครับ ห่วย ขมทายอยู่ด้วยนี่ <laughs> ไม้มันจะหลุดลงมานะครับ เด้อ บางรูปก็มี โอ้ ยังมีกุฏิว่างเยอะอยู่นะครับนี่ นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านเตรียมกุฏิรอนะครับ พระอาจารย์ปูในหลังใดครับ ป๊าด มาอยู่ในไห้แถม เด้อ นะครับ ขออนุญาตเดินเข้ามาในห้องกรรมฐานนี้นะครับ แต่ละรูปแต่ละองค์นะครับ ก็อาศัยที่อยู่นะครับ เป็นหลังเล็กๆ นะครับ เวลาฝนตกนี่ ไม่รู้จะอยู่ยังไงนะครับ บางรูปก็กำลังเตรียมอุปกรณ์มาเพื่อจะทำกุฏินะครับนี่ โอ้ย สิทันบ่เนาะ เนาะ นี่นะครับ ครูบาอาจารย์กำลังเตรียมกุฏินะครับ เพื่อจะได้อยู่จำพรรษาเด้อในช่วงนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาให้มีภัตตาหารเพลภัตตาหารเช้านะครับ เพื่อจะได้เป็นพละกำลังเรี่ยวแรงให้ครูบาอาจารย์นะครับ เตรียมสถานที่อยู่ต่างๆ ในช่วงจำพรรษานะครับ ไม่ได้จ้างช่างนะครับ ขอพละกำลังเรี่ยวแรงครูบาอาจารย์แต่ละรูปนะครับ มาช่วยกันเด้อ นานแล้วนะครับ ไม่ได้เดินมาทางห้องกรรมฐานนะครับ โอ้ มีผู้ซอยบ่ล่ะครับนี่ครับ มีผู้เฮ็ดซอยบ่ล่ะนี่
มีอยู่ครับ
โอ้ สาธุ นี่บ่สิจำหลังนี่บ่
บ่ ของอันนี้ของไอ้หม่อมปู่ครับ
โอ้ ของหลวงพี่ปู่
ครับผม
สาธุอนุโมทนานะครับ ครูบาอาจารย์
มาเติมให้เพิ่นครับ
กำลังช่วยกันนะครับ เพื่อจะได้สร้างกุฏิ ทำกุฏิ ต่อเติมกุฏิไว้กันแดดกันฝนนะครับ เด้อ ก่อนที่จะห้ำหั่นกับสัพพะกิเลสก็สร้างสถานที่ให้มันมั่นคงก่อนนะครับ เด้อนะครับ บางรูปก็ชอบไกลๆ นะครับ แต่คนถ่ายรูปนี่ไม่ชอบเด้อ มันเดินไกลนะครับ <laughs> โอ้โห มีแมวด้วยนะครับเนี่ย หลังนี้คงอยู่นานแล้วนะครับ เด้อ อันนี้เป็นเขตห้องกรรมฐานนะครับ ผู้ใดต้องการความสงัดความวิเวกนะครับ มาอยู่ได้นะครับ มันมีซอยเข้าไปด้านในนู่นนะครับ แต่ไม่เข้าไปนะครับ อ้อมๆ มาด้านนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาทวนปาฏิโมกข์หรือมาสวดปาฏิโมกข์นะครับ ก็ชอบจะมาซ้อมอยู่ท้ายๆ ป่านี่นะครับ ตรงท้ายๆ วัดนะครับ ตรงนี้จะเงียบสงัดดีนะครับ สมัยก่อนยังไม่ได้ทำงานเผยแผ่นะครับ ยังไม่ได้ลงเฟซ ลงยูทูบต่างๆ ก็จะมาเดินอยู่แถวนี้นะครับ มันเงียบนะครับ เดิน แค่มาเดินกลับไปกลับมาก็ใจสงบแล้วนะครับ เด้อ นะครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาตพามาชมห้องกรรมฐานนะครับ ของวัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ โอ้ มีครูบาอาจารย์มาสร้างกุฏิอยู่ตรงนี้นะครับ กุฏิสงฆ์นะครับ พระอาจารย์มหาอภิสิทธิ์ อธิมุตโตนะครับ โชคดีนะครับ กำแพงวัดมันอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ากำแพงวัดไกลกว่านี้ อาจารย์ท่านก็คงไปสร้างไกลกว่านี้นะครับเนี่ย
อาจารย์นบครับสิมาอยู่
อาจารย์นบอนันต์บ่ โอ้ย ฝีมืออาจารย์บ่ครับนี่ ป๊าด
สร้างเพิ่นมาเฮ็ด ผมบ่ได้เฮ็ดดอก
อันนี้บ่ อันว่าอันโยมสนธยา หลวงตาว่าเพิ่นถวายปัจจัยมา 30,000 โหย 30,000 กว่าเด้ เพิ่นเพิ่มมาเรื่อยๆ สนธยา แสนทวีสุขหรือหยังนี่ล่ะ เดี๋ยวสิถ่ายไปเพิ่นเบิ่งครับ